มาที่อังกฤษซื้อมาจะเป็นสมราคาอิลีเด้อพี่น้องซึ่งว่ามือหนีพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการไล่แกะเรื่องการเหตุเวียกของมา้าเนาะว่ามันเห็ุเวียกแนวดเนาะมือนีก็อากาศหาองศาพี่น้องสบายดีมพบกบขาพระเจ้าปีไม้สาวเล่าไตาอาศัย U U ูยูเคเนาะจะเห็นได้ว่ามือนีอากาศดีแห้งพี่น้องน้องแกะฮกะซื้อบ้านนอนลาเรื่องเนาะย่างหลอกกินหยาตามสบายพี่น้อง ซึ่งว่าญยาในฤลดูหนาวก็จะบงงามปันไดพี่น้อง <Yes. S 1> บอ่คือลดูซัมเมอร์เลยลดู <What are S 1> ห่อนเนาะหยามันจะงามกว่านี่ลวก็จะเคี้ยวกว่านี่ <Okay. S 1> บางมือก็จะมีน้ำแข็งลงบางมือก็จะมีน้ำหมอกลงเพราะฉะนั้นก็คืออากาศกะหนาวๆนวพี่น้องนี่จพะพาลานัทีของสอง Super Hero นะ uh. ซูเปอร์ฮีโร่นะสายพัน body คอ r เ e เพี่น้องเป็นม้าที่กะจะใส่ในงานฟาร์มเพื่อหายไล่หนองแกะเนาะ ซึ่งเจ้าแฟดนี่ก็ซื้อมาในราคาสองพันสองพันพาวพี่น้องกระตกเป็นเงินล่าก็ประมาณสี่สิบล้านกีบเนาะอายุสามปีละจ้าส่วนเจ้าล็อกนี่แปดปีพี่น้องราคาเท่าไรนะ่ยโบหูสื้อมาแต่ดุนล้วพี่น้องบ็จืดหน่จ้พลานานที่ของเขาเนาะสองคนเขจากกจะปะปชาร์งานกันไปพี่น้องจะเห็นได้เนาะพอแฟนแล้วจะสั่งให้มันหมูมันก็หมูพี่น้องไลด่ดาวนี่ก็คือหมูยางเดียวพี่น้อง ล้างแกนั้นมันก็จะไปคอยจบจบจบไปพี่น้องเวลาแกมันตัวแตกฟุ้งสินะมันก็จะไปรัดบอลหนันบอลนีเนาะที่จริงม้าตัวเดียวมันก็เอาอยู่พี่น้องแต่ว่ามือนี้นะเอามาทั้งสองตัวเลยมันก็จะไล่พี่น้องมันไล่มาแต่บอกใกล้ๆซะเฮาไม่แต่ยืนสังการมันอย่างเดียวพี่น้องไม่แต่บอกมันจังสัดจังสีมันก็จะเห็ดไปเองมันพี่น้องเห็นบอกบอกให้มันหมูมันกระมูบอกให้มันไปมันก็ไปมาอยู่นี่พี่น้องเขาจะฝึกมาดีอิลี่พี่น้องยอมหับแล้วแบบมาเขาจะฝึกมาดีเนาะ สมราคาที่ซื้อมาอยู่พี่น้องทั้งสีแหงแต่กะถือว่าขุม่าคาขุมราคาอยู่พี่น้องแต่ว่ามาแต่ละโตเนาะมี์ติฟิเคตเรือมีใบอย่างยืนการศึกษามาดิบดีพี่น้องว่ามันได้ผ่านการฝึกอบรมมาเรียบร้อยเนาะมาแต่ละโตก็จะมีพาสปอร์ตเขาจะบอกมันว่าสายพันธุ์อีนังจะมีเพชดีกีดิบดีพี่น้องนอกจากมีใบเพดีกีแล้วมันก็นยังมีใบวัคซีนเขามันว่ามันใส่วัคซีนมาจากกี่หอแล้ว วัคซีนมาจากเข็มแล้วยอห่อได้ทีว่ามันใส่เนาะก็คือเขาจะบอกละเอียดเลยพี่น้องในใบเซอร์ติฟิเคตของมันเนาะพอมันเคยเป็นแสมเปลี่ยนบริรพอมันมาจากสายพันธุ์ใดพอมันมีคุณสมบัติอีกอย่างแน่แม่มันมีคุณสมบัติอีกอย่างแน่คือมันจะมีบอกละเอียดเลยจะพี่น้องพอสนันก็คือ ขุมคาขุมลาคาอยู่ที่สือมาเนาะพี่น้องถ้ตตีเป็นเงินบานเท่ากบถื่อว่าแพงเนาะแต่พาถ้ตตีเป็นเงินบ้านเขาน้า,นะา,า,บา,ขากบถื่อว่าวัาแพงปันไดพี่น้องาเร็จเสจสินภารกิจของสองโตนี่จ้าพี่น้องสายพันธุ์บอดี้คอริเพนเจ้าแฟตกับเจ้าล็อกจ้าพี่น้องฝากทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใหด้ด้เด้อจ้า